แล้วก็ที่สำคัญการทำนายดวงประเทศ สังคม ดวงการเมือง ดวงสงคราม ผมพูดไปหมดแล้วเนาะ ฉะนั้นเนี่ย คุณผู้ชมก็ ติดตามทุกอย่างเกิดขึ้น ก่อนที่จะทำนายผมจะพูดถึงเรื่องของการเมืองนิดนึง ผมพูดมาก่อนตั้งแต่ปีที่แล้ว ก่อนปีที่แล้ว ตั้งแต่ตอนเดือนสิงหาปี2ปีที่แล้ว ก่อนที่จะคุณเศรษฐานายกอดีตนายกที่ถูกปลดออกไปเนาะ ผมก็พูดหมดแล้วเนาะแต่นี่สิ่งหนึ่งที่ผมพูดก็คือล่าสุดก็คือ ผมก็ยังไม่เห็น แล้วก็ผมได้ทำนายไปแล้ว ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ไปดูช่องของผม เกี่ยวเรื่องของ รัฐบาลเป็นยังไง ซึ่งผมพูด แล้วก็มีคุณเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาก็เอาไปพูด แล้วเขาก็บอกว่ามีผมคนเดียวที่เป็นหมอดูที่มาพูดเรื่องนี้ ซึ่งผมพูดเรื่องของสสสว รัฐมนตรีหนึ่งอันดับแรกรัฐมนตรีจะ ลาออกจาก เขาเรียกว่าการเป็นพรรครัฐบาล จะออก แล้วก็ออกไปทั้งชุดของกลุ่มภูมิใจไทย อันนี้ผมพูดไปก่อนละ แล้วผมก็บอกสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะมีกฎเกณฑ์ กฎหมาย กฎข้อบังคับนี้เข้าไปบังคับให้ ตัวนายกจะต้อง ออกจากตำแหน่งหรือ ก็เรียกว่า ถูกให้ออกจากตำแหน่งหรือถูกออกไปจากตรงจุดนี้ อันนี้ผมพูดไปก่อนหน้านี้ คือผมไม่ได้มาพูดวันนี้นะครับ ผมพูดถึง2ปีที่แล้ว1ปีที่แล้วแล้ว6เดือนที่แล้ว แล้วก็3เดือนล่าสุด2เดือนล่าสุดที่ผ่านมา ซึ่งผมพูดก่อนเรื่องที่จะเกิด และผมกำหนดเดือนไว้แล้ว อย่างที่3ผมไม่เห็นคณะรัฐมนตรีสสและสวอยู่ใน สภา จนในที่สุดมีคนเริ่มนำมาพูดได้ประมาณเกือบ6วัน7วัน เรื่องของม.144 แล้วก็มีคนโดนไปแล้ว1คน2คน ที่ผมจะพูดคือ นี่คือ สถานการณ์มันจะเกิดขึ้นคือล้มทั้งกระดาน เพราะว่าผมหลับตาแล้วผมเป็นคนพูดประโยคนี้ตั้งแต่ครั้งแรก ซึ่งมีคนมา confirm ในการที่ผมพูดเนี่ย ก็คือคุณเทิดศักดิ์ในช่องของวิหกนิวส์ของเขา ซึ่งเขาได้เข้ามาชมในวิดีโอผม แล้วก็ได้ วิเคราะห์แล้วก็บอกว่าผม แม่นพูดเก่ง แล้วก็เป็นคนพูดถูกนะอะไรเงี้ยเขาพูดอยู่3คำพูดเก่ง แม่นพูดถูกนะ เพราะว่าผมคนเดียวที่เป็นหมอดูที่พูดเรื่องนี้ แล้วณวันนี้ 5-6 วันนี้มีคนมาพูดแต่เรื่องของม.144 ก็คือทั้งรัฐบาลจะต้องออกจาก แล้วจะมีการเตรียมตัวโดยเอาปลัด นี่ยกตัวอย่างนั้นอย่าลืมว่าผมเป็นหมอดูนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง นี่คือการทำนายดวง ไม่ได้พูดให้ตระหนกตกใจให้รูดกลัว แต่ผมพูดถึง อดีตที่สัตว์ทำนาย แล้วมันก็เกิดขึ้น แล้วก็สิ่งนี้มันก็เกิดขึ้นนะครับฉะนั้นอยากจะรู้การทำนายในอดีต ไปดูคำทำนายในอดีตได้นะครับ เพราะว่าการทำนายผมจะทำนายล่วงหน้าฉะนั้นผมจะไม่มาพูดทุกวัน ก็ติดตามถ้าใครติดตามรายการผมจะรู้ว่าแม่นไม่แม่นก็นั่นก็คือการทำนาย ฉะนั้นอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าการทำนายดวงเป็นการทำนาย คือการพยากรณ์แต่ผมใช้สมาธิ การดูดวงเป็นเรื่องของความเชื่อไม่เรื่องของความงมงาย คนที่เชื่อศรัทธาเขาก็เชื่อและศรัทธาเรื่องนั้น เช่นเดียวกันคนที่เชื่อและศรัทธาที่อยากจะดูรายการผมก็ดู ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านก็ใช้ชีวิตปกติเพราะว่าผมพูดเสมอว่าการทำนายดวงของผมคือ รู้ก่อน เตรียมตัวป้องกัน แล้วจะอยู่อย่างมีความสุข แล้วสิ่งสำคัญที่สุดนะผมบอกอะไรคุณผู้ชม การทำนายดวงของผมผมแค่ ให้เราอยู่เป็น เพราะอะไรถ้าคุณผู้ชมทานอาหารมื้อเดียวหรือใช้ชีวิตแบบผมมีอาชีพแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศที่ผมทำเอาเงินไปแลกเงินเนาะเป็นสกุลเงินต่างประเทศ แล้วทานอาหารมื้อเดียวอ่ะ มีลมหายใจโพเพทัสนอน9ชั่วโมงถึง12ชั่วโมงทำ fasting น้ำดื่ม แล้วคิดเรื่องสวยงามฟังเรื่องสวยงามสัมผัสเรื่องสวยงาม เราก็ไม่จำเป็นต้องไปกังวลอะไรละ เศรษฐกิจมันมีขึ้นมีลงใช่ไหม แล้วมันก็จะเกิดอย่างนั้น เล่าให้ฟัง